ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้สมชายพาไปไหนก็จะพาคุณผู้ชมมาที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาเที่ยวชมสวนอาหารกลางสวนป่า เรือนน้ำผึ้ง ก็เป็นร้านอาหารท่ามกลางสวนป่า ต้นไม้น้อยใหญ่มากมาย แล้วก็ไฮไลท์เลยก็จะมีน้ำตกใหญ่น้อย ตกอยู่ตลอดเวลา เรือนน้ำผึ้งนี้ก็อยู่ห่างจากวัดห้วยมงคลประมาณ 1 กิโลเมตร ไม่ไกลจากวัดห้วยมงคลเลยนะ นี่ก็เป็นด้านหน้าทางเข้าร้าน จัดแต่งสวนได้ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมาก มาถึงทางเข้าหน้าร้านแล้ว ไปชมบรรยากาศด้านในร้านกันเนาะ ได้บรรยากาศสวนป่าธรรมชาติมากๆเลย ต้นไม้ก็มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ กล้วยไม้นานาพันธุ์เลย ด้านนี้ก็เป็นโซนร้านอาหาร ก็มีโต๊ะเก้าอี้ให้เราได้นั่งรับประทานอาหาร รับประทานกาแฟในร้านนะ พาเดินไปเรื่อยๆ จุดนี้ก็ใกล้จะถึงน้ำตกอะ ก็จะปล่อยเป็นซาวเสียงธรรมชาติเสียงน้ำตกให้ฟังกันเลยเนาะ นี่ก็น้ำมีไอไดไอ มีหมอกมีไอขึ้นมาจากน้ำ ด้านนี้ก็เป็นน้ำตกเนาะไฮไลท์ของร้าน น้ำตกก็สูงพอสมควรเลยทีเดียว ได้บรรยากาศธรรมชาติดีมากเลยนะครับสำหรับที่นี่ เรือนน้ำผึ้ง ฝากคุณผู้ชมนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสมชายพาไปไหนกันด้วยนะ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วย ส่วนท่านที่กดติดตามแล้วขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ กดติดตามกันหน่อยนะจ๊ะ สวนไม้สวนต้นไม้ อีกทั้งน้ำตกเสียงซูซ่าซูซ่าเป็น เหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยทีเดียว เข้ามาในนี้แล้วเย็นสบายมากๆเลย ต้นไม้ก็มีหลากหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นต้นแจงต้นนางกวักแฝดต้นกำแพง7ชั้นต้นพยอมต้นว่าต้นมหาด ต้นชุมแสงเกาลัดมะไฟชมพู่มะเมียว โอ้มากมายเลย วันที่ไปถ่ายวิดีโอนี่พอดีฝนตกเพิ่งจะหยุด เป็นสวนป่าธรรมชาติมากๆเลยเนาะ ท่านที่มาเที่ยววัดห้วยมงคลก็ ไหนๆก็มาแล้วอย่าลืมแวะเข้ามาเนาะ ห่างมาจากวัดลึกอยู่ก่อนถึงวัดห้วยมงคลประมาณกิโลเมตรเดียวเอง ก็บรรยากาศดีมากๆเลย อันนี้เราพาขึ้นไปทางด้าน ชั้นบนของ อาคารด้านหน้านะ อาคารด้านหน้า อันนี้เป็นด้านชั้นบน ชั้นบนก็จะเป็นโซนที่ จัดเลี้ยงสังสรรค์ได้เลยทีเดียว พื้นที่ตรงนี้สามารถรองรับการจัดเลี้ยงสังสรรค์ได้ มาเดินลงมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปอีก อาคารหนึ่ง เป็นส่วน ที่สอง พาเดินไปเรื่อยๆชมธรรมชาติป่าสองข้างทาง อาหารที่นี่แม้ว่าจะมีเมนูให้เลือกไม่มากนักแต่ว่าเป็นอาหาร ที่มีรสชาติอร่อยอาหารง่ายๆที่ขึ้นชื่อที่นี่มากๆแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังก็เป็น หมี่กรอบช่างรังวัด มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ผู้คนรู้จักไปทั่วเลยนะ อันนี้ก็พามาขึ้นมาที่ชั้นบนของอาคารด้านใน ก็ขึ้นมารับประทานอาหารหรือว่าเป็นโซนจัดเลี้ยงสังสรรค์ก็ได้เลย กว้างใหญ่พอสมควรสำหรับ ชั้นบน อาหารที่เมนูอาหารก็อย่างเช่น หมี่กรอบเสวยปลาทรายทอดยำถั่วพู กุ้งซอสสับปะรดไก่ทอดเรือนน้ำผึ้งหรือจะเป็นไก่ย่างเรือนน้ำผึ้ง <laughs> ผมพูดถึงชื่อแล้วนี่หิวน้ำลายไหลเลย ที่สำคัญ จะพลาดไม่ได้เลยก็อย่าลืมนะเมนูส้มตำ จะเป็นส้มตำไทยส้มตำทะเลส้มตำผลไม้ ส้มตำกุ้งทอด พูดแล้วแซ่บๆเลย พูดถึงก็หิวเลยทีเดียว ขึ้นมาด้านบนแล้วมองลงไปที่น้ำตกนี่ ได้บรรยากาศ เหมือนได้มาเที่ยวน้ำตกจริงๆเลย มานั่งฟังเสียงน้ำตกแล้วก็ มองน้ำตกไปเรื่อยๆนี่ก็ สุดจะบรรยายเลยเนาะ มีความสุขสบายใจมากๆเลย เสียงซู่ซ่าซู่ซ่าของน้ำตก นี่ก็เป็นด้านบนของอาคารด้านในเนาะชั้นบนเดี๋ยวจะลงไปด้านล่างแล้ว มานั่งรับประทานอาหารหรือดื่มกาแฟที่นี่ ต้องบอกว่ามีความสุขสบายใจอย่าง ไม่เคยรู้สึกมาก่อน นี่ก็เป็นลำธารที่ปล่อยควัน ได้บรรยากาศความเย็นละอองความเย็น ฟิลสวนป่ามากเลยอะ <laughs> ถูกใจมากเลย ต้องบอกว่าถูกใจมากๆสำหรับที่นี่ จัดสวนได้อย่างธรรมชาติธรรมชาติมากๆ จะพาเดินไปขึ้นอีกอาคารหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าโซนด้านหน้า แต่เป็นอีกอาคารหนึ่ง ที่ด้านบนนี้ต้องบอกว่า วิวสวยมากอะ <laughs> มาที่นี่ก็อย่าลืมนะครับหมี่กรอบช่างรังวัด เป็นหมี่กรอบที่โด่งดังมากของที่นี่เลย ผู้คนรู้จักกันไปทั่วสำหรับหมี่กรอบช่างรังวัด ก็อย่าลืมสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับสมชายพาไปไหนคนนี้กันด้วยนะครับ ก็จะพากันไปเรื่อยๆในหลายๆสถานที่ เก็บภาพสวยๆภาพดีๆความทรงจำดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ รับชมกัน ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วย ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสมชายพาไปไหน ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฝากสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ นี่เป็นโซนด้านบนอีกหนึ่งอาคาร ต้องบอกว่า วิวทิวทัศน์นี่สวยงามมากนะ มาถ่ายรูปตรงนี้แล้วสวยมากเลย แล้วก็ด้านนี้จะเป็นภูเขา มีกังหันลมเนี่ย ถ่ายรูปมาแล้วสวยจะบอกใครเลย มานั่งดื่มกาแฟนะตรงนี้ก็โอ้ยได้ความรู้สึกยากจะบรรยายให้เลย ต้องมานั่งเองแล้วจะรู้นะ ถ้าจะบรรยายนี้บรรยายยากจริงๆอ่ะ คุณผู้ชมต้องมานั่งแล้วมา รับรู้ความรู้สึกด้วยตัวเอง แต่อาคารตรงนี้ต้องบอกว่ามานั่งในช่วงเช้าๆหรือช่วงเช้าๆร้านยังไม่เปิดต้องมานั่งช่วงเย็นๆที่แดดไม่แรงเนาะ เพราะว่าด้านนี้ไม่มีหลังคา แต่ว่าเดินไปอีกหน่อยข้างๆกันนี้มีหลังคานะอันนั้นไม่เป็นไร แต่ณ ตรงบริเวณนี้ที่ยืนถ่ายตรงนี้มันไม่มีหลังคา ต้องเป็นช่วงเย็นๆนี้บรรยากาศดีมากเลย นั่งดื่มกาแฟนี้ฟิลจะบอกใครเลย อันนี้โซนนี้ก็ อยู่ในช่วงกำลังปรับปรุงอยู่เนาะ ครับก็มาเดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปของคลิปนี้แล้วเนาะ อย่าลืมสมชายพาไปไหนนะครับช่อง YouTube ช่องนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาต ลาแต่เพียงเท่านี้เนาะ กลับมาพบกันในคลิปหน้าสมชายพาไปไหน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ